มาถึงห้องแล้ว อุ๊ย <laughs> ห้องสวยมาก วิวดีสุดๆ อากาศดีมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรม Dusit ดี ทู ห้อง deluxe นะ จะมีอ่างอาบน้ำอยู่กลางห้องเลย ไทเกอร์ก็กำลังสนุกสนานในการ นี่ ลงอ่าง เป็นไง อุ่นไหมครับ สนุกไหม อือเดี๋ยวเราก็จะเล่นแช่น้ำกัน และนี่ก็เป็นห้องน้ำนะจ๊ะ นี่มา ไทเกอร์กำลังเล่นน้ำสนุกสนาน โอ้โห สบายเลย นี่นะคะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ประตู มาเลื่อน สนุกไหมคะ แช่น้ำอ่างอยู่ในห้องเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ที่เขาใหญ่
โรงแรม
โรงแรมอะไรนะดุสิต
ดุสิตดีทูเขาใหญ่
ดุสิต
อันนี้ก็ห้องนะครับ สามารถเล่นน้ำ แช่น้ำในห้องได้เลย มีแค่ผ้าม่านกั้นนี่เอง โอเคไหม น้ำอุ่นไหมครับ อือหือ
อุ่น
นะ
ค่ะและที่นี่ค่ะคือโรงแรม Dusit ดี ทู เขาใหญ่ วันนี้กุลมากับ The Gang นะคะ มีน้องยุ้ยน้องแดง แล้วก็ครอบครัวของน้องเป็กค่ะ เห็นห้องกันไปแล้วนะ ห้องมีอ่างอยู่ตรงกลาง โอ้โห แช่น้ำได้สบายเลยทีเดียว อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไทเกอร์แช่น้ำอย่างฟินมากๆเลย นะ เราก็มาเล่นน้ำกันด้วยนะคะ แช่ได้เลยในกลางห้องของเรานี่ สระว่ายน้ำส่วนกลางของเขาก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีที่นั่งค่ะฉากหลังเป็นทิวสน โอ้โห นี่อย่างภาพที่เห็นเลย ถ่ายรูปกันได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ หลายๆคนถ้า อยากมานะคะแนะนำเลย นะ Facility ครบครัน มุมสวยๆ วิวสวยๆ ให้ถ่ายภาพกันเยอะแยะเลยทีเดียวแหละ บรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะคะ สดใสมากเลย ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนไม่ตก ท้องฟ้าสีฟ้าสวยใส นะคะ ประกอบกับต้นสน โอ้โห นะคะ พาคนที่คุณรักเนี่ยมาเที่ยวได้เลยนะ รวมถึงเอ้ยที่นั่งตรงนี้ก็ยังสวยงามอยู่เช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็น อ่า เรามาทานเบรคฟาสต์กัน อาหารก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ รสชาติใช้ได้เลย นะจากนั้นเราก็หามุมถ่ายรูปชิคๆกันไป นะคะ แต่ละคน อื้อหือ สวยงามจริงๆ และที่นี่นะยังมีกิจกรรมปีนหน้าผาด้วยเด็กๆเล่นกันสนุกสนานมากเลย แต่ขอแอบบอกนิดนึงนะ ต้องเซียนนะคะ แข็งแรงนิดนึงเลยทีเดียว เพราะว่าต้องใช้กำลังแขนกำลังขากำลังมัสเซิลเยอะแยะเลย และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราได้ไปเที่ยวกันสำหรับดุสิตดีทูเขาใหญ่ นะ ประทับใจเลยทีเดียววิวสวยมาก ยิ่งเฉพาะถ้าช่วงฤดูหนาวนี่นะ แนะนำเลยค่ะ